สำหรับวันนี้เรามาติดตามข่าวเกี่ยวกับ สี่ ธนาคารหลัก นั่นก็คือธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะซึ่งล่าสุดทั้ง สี่ ธนาคารใหญ่ ได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้มีข่าวลงทะเบียนกู้ยืมสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ และแจกเงินสดในช่วงปีใหม่ ซึ่งนางสาวนพวรรณหัวใจมั่นโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ฝ่ายการเมืองหรือ ดี อี เอส สรุปผลการมอนิเตอร์และรับแจ้งข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม พบว่ามีการแอบอ้างชื่อธนาคารได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส เพื่อหลอกลวงและบิดเบือนสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชน โดยมีทั้งเรื่องการเปิดลงทะเบียนกู้ยืม ปล่อยสินเชื่อโดยผ่อนชำระรายเดือนและอัตราดอกเบี้ยต่ำ แจกเงินสดเป็นของขวัญปีใหม่เป็นต้นซึ่งได้กล่าวว่าต้องการความร่วมมือจากประชาชนเพื่อเข้ามามีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาข่าวปลอมอย่างต่อเนื่อง เมื่อได้รับข่าวสารข้อมูลโซเชียลควรตรวจสอบให้รอบด้าน และสามารถติดตามและแจ้งเบาะแสข่าวปลอมได้ผ่านช่องทางต่างๆของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม หรือช่องทางโทรศัพท์สายด่วน จี ซี ซี หนึ่ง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  ต่อ แปดเจ็ด ซึ่งในส่วนของข่าวสารของธนาคารกรุงไทยนั้น เราสามารถเข้าไปตรวจสอบและติดตามด้วยตัวเองได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ดอท คอม และสำหรับธนาคารออมสินสามารถเข้าไปตรวจสอบสินเชื่อที่เปิดให้บริการและข่าวสารอัปเดตได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และสำหรับธนาคารอาคารสงเคราะห์สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่รายละเอียดผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และมาจับตาค่าเงินบาทซึ่งล่าสุดแข็งค่ามากที่สุดในรอบ สาม สัปดาห์ โดยจะต้องจับตา สี่ ปัจจัยสำคัญในรอบสัปดาห์หน้า โดยล่าสุดเงินบาทนั้นแข็งค่าสุดในรอบ สาม สัปดาห์ ขณะที่หุ้นไทยยังปรับตัวขึ้นต่อตามแรงซื้อต่างชาติ โดยจะต้องจับกระแสปัจจัยสำคัญในสัปดาห์หน้า คือผลประชุมกนง.ตัวเลขส่งออกของไทย ทิศทางเงินทุนของต่างชาติ และสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้สรุปความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท ว่าค่าเงินบาทได้แตะระดับแข็งค่าที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ สามสิ สิบสามจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทมีแรงหนุนต้นสัปดาห์จากสถานะซื้อสุทธิหุ้นไทยของต่างชาติและการแข็งค่าของเงินหยวนและสกุลเงินส่วนใหญ่ในเอเชีย ขณะที่นักลงทุนคลายความกังวลต่อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนลงมาบางส่วนก่อนที่จะมีรายงานผู้เสียชีวิตรายแรกในอังกฤษ และอย่างไรก็ดีเงินบาทได้ลดช่วงบวกลงบางส่วนช่วงกลางสัปดาห์ตามแรงซื้อคืนเงินดอลลาร์หลังจากที่เฟดมีมติเร่งปรับลดวงเงิน คิว อี และดอทพลอตใหม่ สะท้อนการปรับขึ้นดอกเบี้ย สาม ครั้งในปีหน้า เงินบาทแข็งค่าขึ้นอีกครั้งปลายสัปดาห์ท่ามกลางแรงขายเงินดอลลาร์หลังธนาคารกลางอังกฤษปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเหนือการคาดการณ์ของตลาด โดยเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม เงินบาทได้ปิดตลาดในประเทศที่ สามสิบสามจุดสามห้า เทียบกับระดับ สามสิบสามจุดสี่เจ็ด บาทต่อดอลลาร์ในวันพฤหัสบดีก่อนหน้า และสำหรับสัปดาห์ถัดไป ธนาคารกสิกรไทยมองกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทที่ สามสิบสามถึงสามสิบสามจุดแปด บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตาม ได้แก่ผลการประชุมกนง.ตัวเลขการส่งออกของไทย ทิศทางเงินทุนของต่างชาติ และสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญ ได้แก่ยอดขายบ้านมือสองและบ้านใหม่ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน รายได้ต่อรายจ่ายส่วนบุคคล และอัตราเงินเฟ้อที่วัดจาก พี ซี อี Core พี ซี อี Price Index ในเดือนพฤศจิกายน ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนธันวาคม จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ และ จี ดี พี ไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบไฟนอล นอกจากนี้ตลาดยังรอติดตามการกำหนดอัตราดอกเบี้ย แอล พี อาร์ ของจีนด้วยเช่นกัน ส่วนความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย หุ้นไทยได้ปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนหน้า โดยดัชนีเซ็ตปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม จุด เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสองจุดสองแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ส่วนดัชนี เอ็ม เอ ไอ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบจุดหนึ่งเก้า จุด โดยหุ้นไทยแกว่งตัวอิงขาขึ้นช่วงต้นถึงกลางสัปดาห์ ระหว่างรอผลการประชุมเฟด ขณะที่การผ่อนคลายมาตรการควบคุมสถานการณ์โควิด ช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็มีส่วนช่วยหนุนหุ้นไทยให้ปรับขึ้น ก่อนจะเผชิญแรงขายกลับลงมาช่วงกลางสัปดาห์จากความกังวลต่อการศึกษาแนวทางการจัดเก็บภาษีธุรกิจ เฉพาะจากการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ อย่างไรก็ดีหุ้นไทยได้ดีดตัวขึ้นในเวลาต่อมา ทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นต่างประเทศ หลังผลการประชุมเฟดออกมาสอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์ ประกอบกับมีแรงซื้อจากกลุ่มนักลงทุนต่างชาติ ก่อนจะลดช่วงบวกลงบางส่วนในช่วงปลายสัปดาห์สำหรับสัปดาห์ถัดไปนั้น บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัด มองว่าดัชนีหุ้นไทยมีแนวรับที่ หนึ่งพันหก ร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งพันหกร้อย จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า และ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า จุดตามลำดับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่การประชุมกนง.ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ตัวเลขส่งออกเดือนพฤศจิกายนของไทย สถานการณ์โควิด สิบเก้า และทิศทางเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติ ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญ ได้แก่ จี ดี พี ไตรมาส สาม ยอดขายบ้านใหม่และบ้านมือสอง รายได้และรายจ่ายส่วนบุคคล ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน และดัชนี พี ซี อี Core พี ซี อี Price Index เดือนพฤศจิกายน ขณะที่ปัจจัยต่างๆ ประเทศอื่นๆ ได้แก่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ แอล พี อาร์ ของจีน ดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนพฤศจิกายนของญี่ปุ่น รวมถึงดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเดือนธันวาคมของยูโรโซน สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ